Good morning สวัสดีครับผม Justin Good morning อ่าตื่นตื่นแล้วทุกคนตื่นตื่นได้แล้วครับ
Good morning ครับ
นี่คือช่วงจอห์นกับจัสตินมาเจอกันเช่นเคยทุกเช้า วัน
Tech by John
เอ่อ Tech by John จริงๆ
Tech by John
อยากเรียกจอห์นกับจัสตินนั่นเองนะครับ พวกเรามาแล้วนึกถึงเวลาที่เราจะ up skill กันแน่นอน เพราะว่าวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องที่ต้องบอกว่าจัสตินให้ความสนใจเป็นพิเศษด้วยคือเรื่องของ
อ่า Crypto แล้วก็ เอ็น เอฟ ที นะครับ
อ่า
แต่ว่าพื้นฐานหรือ base นี่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก็จะเราจะมา refresh แต่วันนี้ก็จะมีมันสองสามหัวข้อที่อยากเน้นหน่อย
อ่า
ซึ่งก็จะเป็นด้าน security กับ tax
วันนี้ประเทศไทยนั้นอยู่อยู่ในตำแหน่งไหน แล้วก็ความเข้าใจไปพร้อมๆกันทั้งครอบครัวนั้นติดตามไปด้วยกันเลย
อืม
โดยเราไม่ได้มากันเพียงแค่นี้นะครับ เรามีคุณรุจิภาสนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของเราคุณกิฟต์เป็นเครือข่าย
อืมพี่กิฟต์
TKN Techknownow แล้วครับ
สวัสดีครับ
คุณรุจิภาสหรือคุณกิฟต์สวัสดีครับ Cryptocurrency สำหรับทางคุณกิฟต์เองเนี่ยคุณกิฟต์ให้ definition แบบบ้านๆเลยที่สุดให้เข้าใจกันแบบว่ามันคืออะไรครับ
มันก็คือเทคโนโลยีที่สามารถให้ความโปร่งใสกับการทำธุรกรรมเป็นสิ่งเป็นเป็นระบบตรงกลางที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ และในสภาพของมันเองมันก็มีความเป็น audit อยู่
อืม
อืม
ในตัวของมัน
หลายๆคนก็ให้ความสนใจในต่างต่างคนต่างให้ความสนใจที่แตกต่างกันไปจัสตินสนใจจะถามพูดคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษที่จะให้ความรู้และ
อือฮึ
upskill พวกเราบ้าง
ก่อนอื่นคืออยากถามเรื่อง security แล้วกันว่า
อืม
คือทุกคนก็รู้การลงทุนแล้วการ mine อยู่แล้วเรื่อง เอ็น เอฟ ที แล้วแต่ว่าความ secure นี่เราจะทำให้ wallet ของเราหรือว่าชีวิตในโลก cryptocurrency กับ เอ็น เอฟ ที จะทำให้มัน secure ยังไงล่ะครับ ให้มันปลอดภัย
อืม
ขั้นแรกก็คือเรื่องของการเก็บ phrase ครับ phrase ที่เอาไว้การที่ recover แล้วก็ในการยืนยัน wallet ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ถูกแฮ็กเนี่ยก็เพราะว่าไป screen capture เก็บไว้ในเครื่อง ซึ่งมันจะถ้าถ้าจะ
อ่า
อ่าใช่ screenshot
ปลอดภัยที่สุดก็คือจะต้องเขียนลงกระดาษเท่านั้น อันนี้เป็นส่วนตัวของของผู้ใช้ของเจ้าของบัญชีเอง
อืม
เพราะว่าตอนนี้ในตัวระบบเนี่ยมัน
อืม
อืม
มันยากที่จะแฮ็กเป็นสิ่งที่จะต้องดูกันต่อไปเมื่อที่ quantum computing ระบบการประมวลผลที่มันเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้มันออกมา มันอาจจะ crack ก็ได้ มันอาจจะ crack ตัวโค้ดที่เป็น security ในบล็อกเชนได้ เพราะว่ากำลังประมวลผลมันแรงแล้วเร็วกว่า
คือผมอะเพิ่งไม่เห็นข่าวหรือสถิติว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ็น เอฟ ที ใน Open Market อะเป็น scam ซึ่งก็ตกใจเหมือนกันคือสารภาพนะเรื่องคริปโตนี่ผมโอเค
อืม โอ้
แต่ว่า เอ็น เอฟ ที นี่คือผมรู้ข้อมูลเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ไม่กล้า
ก็จริงๆแล้วเราก็ต้องดูว่าใครว่าใครเป็นคนมิ้นเหรียญออกมา แล้วก็คือตัวศิลปินเนี่ยเป็นใคร คืออย่างในประเทศไทยที่เขามีการบังคับตรงนี้ไว้เนี่ยเพราะว่าทุกวงการมันก็จะมีเหมือน คนมิจฉาชีพอะที่ทำให้ มันคนส่วนรวมมันต้องเสียหายถูกไหม อย่างเขาก็เลยห้ามไม่ให้เป็นเหมือนศิลปินที่อาจจะยังไม่ได้เป็นศิลปินหรือเป็นคนเรียกภาษาบ้านๆเรียกว่า no name อ่ะ พอขึ้นมาแล้วพอมาทำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า rug pull rug pull ก็คือดันพอเวลาเหรียญ list ขึ้นไปปุ๊บก็ดันราคาเหรียญขึ้นไป แล้วก็ถอนออกทีเดียวหมดเลย
อ่าใช่ อันนี้บ่อย
อืม
ก็คือกระชากกระชากพรมแล้วก็ให้
มากเหมือน
ล้มไปทั้งยืนแล้วก็หาเจ้าของไม่เจอแล้วอะไรเงี้ย
skip coin
ซึ่งไอการที่จะป้องกันปัญหาตรงนี้ไม่ให้เกิดเนี่ยมันก็ต้องมีทางภาครัฐเนี่ยเข้ามากำกับดูแล
ใช่
พอเข้ามากำกับดูแลมากๆ มันก็จะเกิด อย่างที่เราเห็นกันมันก็จะเกิดกระแสสองทางว่าหาว่ามีการปิดกั้น
อืม
แต่จริงๆ ถ้าไม่ปิดกั้นมันก็จะเป็นโอกาสของมิจฉาชีพ ซึ่งตรงเนี้ย ทางผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็กำลัง ประชุมร่วมกันเพื่อจะหาแนวทางที่จะกำกับดูแล เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่เนาะสำหรับประเทศไทย
ปัจจัยสำคัญสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสไปถึงตรงจุดที่เราอยากจะไปเห็น เอ็น เอฟ ที ที่เรียกว่ามีความ transparent สูง มีโอกาสสำหรับศิลปินนักร้องจริงๆเนี่ยมันมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะครับที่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 คนไทยควรจะมองว่าถึงจะ success ได้
ก็ผมมองว่าถ้าเรามองตลาดตรงนี้เป็นเรื่องของการเก็บ มูลค่าทางศิลปะ แล้วก็เป็นการยืนยันชิ้นงานของตัวศิลปินว่าอันนี้เป็นของแท้เพราะว่า จริงๆแล้ววงการนี้มันมีปัญหามาตลอดเรื่องเรื่องการถูกก๊อปปี้ ใช่ไหมมันก็เลยทำให้
อืม
อืม
ตัวชิ้นงานที่มันมีแบบจำกัดอ่ะมันเป็น
ใช่
limited edition อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนไม่ limited มันก็เหมือนใครๆก็มีได้ทำให้คุณค่าของงานเมื่อมันผ่านไปตามกาลเวลาเนี่ย มันก็ มันก็ไม่ได้มีมูลค่าสูงอย่างที่มันควรจะเป็น ดังนั้นเทคโนโลยีมันเข้ามาเนี่ยมันก็คือมาช่วยเรื่องการยืนยันสิทธิ์ ยืนยันว่าของรุ่นนี้ทำออกมามีแค่สิบชิ้นร้อยชิ้น ถ้า เหนือนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือเป็นของก๊อปเทคโนโลยีมันก็เข้ามาช่วยยืนยันสิทธิ์ตัวนี้ว่า ของสิบชิ้นร้อยชิ้นที่มีอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ใครบ้าง แล้วมันก็ช่วยในเรื่องการสามารถโอนสิทธิ์ คือขายสิทธิ์อันนี้ให้แก่กันและกัน ได้ ง่ายขึ้น
ในความเห็นของพ่อนะครับเอ่อกิฟท่านทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ ผมรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมจริง ๆ ที่จะมี เอ็น เอฟ ที ที่มีมีความพร้อมในการที่จะให้คนไทยนั้นแบบเรียกว่าเติบโตในการใช้ เอ็น เอฟ ที ในเมืองไทย ไม่รู้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง
พร้อมพร้อมครับพร้อมครับ
คิดว่าพร้อมเหรอ
ประเทศไทยอะทำได้แล้วถ้าเรามีการลงทุนในเรื่อง
อืม
เอ็น เอฟ ที ในด้านนั้นนะครับ ที่จะตามรอยเท้าของ บี ซี แต่ว่าที่ผมเป็นห่วงส่วนตัวคือว่า if that whole things happen ที่เราพูดเมื่อกี้
อืม
แล้ว no name จะสร้างตัวยังไง อันนั้นคือยังยังเป็นความกังวลของผม
อ่าอ่า